สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนสาม ไปเรียนกลับมาพบกับว่ามีของใหม่มาเต็มเลยฮะ ของใหม่แม่งมาเต็มเลย คืออันนี้ อ่ะผมจัดอันนี้ก่อน ว่าซื้อได้แค่ห้า แต่มันแถมอีกสิบ เป็นสิบห้ากล่องใช่ไหม อ่ะผมได้สิบห้ากล่อง แล้วก็นี้ครับ ผมค่อนข้างสนใจอันนี้มากกว่า เหลืออีกแปดหมื่นกว่า ผมจัดอันนี้ให้หมดเลยครับ ผมค่อนข้างสนใจอันนี้มากกว่า Lucky New World Legend ซึ่งประกอบไปด้วย New World Legend World Legend สิบ อ่ะ เอาเป็นว่ามัน ผม ผมสนใจแม่งมากกว่า ลองดูก่อนนี้ เหลือสามใบ โอเค ซื้อที่ระบายพอดี ไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมนะ หนึ่งพันนี้ที่เติมไปได้เท่าไหร่ รีวิวของสองชิ้นแม่งพร้อมกันเลย จัดไป New Lucky Box เมื่อกี้ไม่ต้องพูดเลยนะว่าผมได้อะไรไปบ้าง แอล พี หนึ่งร้อยฮะ Royal Player ห้าสิบ ลุ้น World Legend ยี่สิบ เอ็ม กล่องละเท่าไหร่ กล่องละห้าสิบบาท ได้ยี่สิบ เอ็ม ไม่เท่าไหร่ สักใบเหอะ Legend อื้อหือ อื้อหือ ยังไม่ได้ฮะ ยังไม่ได้ ยี่สิบ เอ็ม หนึ่งร้อยคัดชื่อ หลามร้อยชื่อ ยาก ผมไม่เคยเปิดกล่องนี้แล้วได้พวก Legend หรือ เอ็กซ์ ไอ หรือพวกนี้เลย เดี๋ยวกลับไปนอนต่อจริง อื้อหือ หนึ่งพันบาทกู เอาละ เอาเรื่องนะ หนึ่งพันบาท อื้อหือ ถือว่าเอาเรื่องครับถือว่าเอาเรื่อง เจ๊งเอาเรื่อง เนี่ย โอเค ได้การ์ดเงินก็ประมาณนี้ฮะ สิบห้า เอ็ม สอง เจ็ด สอง สิบเอ็ด เอ้ย สิบสอง ยี่สิบ สิบ อื้อหือ กูไม่รู้ว่าเปิดการ์ดอะไรเลย กากากทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดโดมานี่แบบงานจบ โดมานี่งานจบจริงๆฮะ อินซี เย่ บัสตูเบอร์ ไม่ถึงร้อย เอ็ม เลย โอ้โห ร้อย เอ็ม ต้อง top สิบฮะ อื้อหือ บล็อกเกอร์ คงจะมีดีๆให้ผมมั่ง ตูเล่ไหม อุ้ย เอ้ย โอเค โอเค ช่วยชีวิตกูหน่อย โห พวกนี้ ผมเปิด top ร้อยก่อนเลย ถ้าเกิด top ร้อยกากนี่ top สามร้อย โอ้โห ร้อยนี่หก เอ็ม โอ้โห สี่ เอ็ม สามร้อย กูไม่ต้องเปิดแล้วมั้ง ไม่ต้องเปิดละ ไป ร้อย เอ็ม มา ร้อย เอ็ม ไม่ได้หรอ เต็มพอดี เคน โอเคฮะ คิดว่าพันหนึ่งนี้เนี่ย ไม่คุ้มนะ สำหรับผมไม่คุ้ม แต่คนอื่นคิดยังไงก็ลอง Comment มาได้ครับ Comment มาได้ว่าคุ้มไม่คุ้ม โอเคครับ วันนี้ก็ ฝากกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ